เคค่ะ หลายคนนะคะถามกันเข้ามาเยอะว่าครูขาเพจของหนูเปลี่ยนเป็นเพจโปรไฟล์แล้ว ซึ่งเป็นประสบการณ์ใหม่นะคะ แล้วมันยิง ad โฆษณาไม่ดีเหมือนเดิม หนูอยากจะเปลี่ยนมาเป็นคลาสสิกเหมือนเดิม หนูทำอย่างไรได้ วิดีโอนี้มีคำตอบนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่ไหนคะ 3 จุดตรงนี้นะ กดเลย กด 3 จุดตรงนี้ แล้วเปลี่ยนไปใช้เป็นเพจแบบคลาสสิก กดได้เลย แค่นี้เองนะคะ ฉันเข้าใจแล้ว แล้วก็กดดำเนินการต่อ ดำเนินการต่อได้เลยนะคะ แล้วก็อ่านปุ๊บ ดำเนินการต่อ เปลี่ยนกลับ โอเค เพียงเท่านี้เองนะคะ ทีนี้แจ้งก่อน ถ้าเรากลับมาเป็นเพจ เดี๋ยวแจ้งอธิบายก่อนนะคะ อธิบายเพิ่มเติมว่า ถ้าเราไปโพสต์ในประสบการณ์ใหม่ไปแล้ว ถ้าเรามาเปลี่ยนเป็นประสบการณ์เก่าที่เป็นคลาสสิกเนี่ย กลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ย โพสต์ที่เราโพสต์ไว้ในประสบการณ์ใหม่อะค่ะ มันจะหายไปทั้งหมดเลยนะคะ ฉะนั้นลองพิจารณาว่าเราจะใช้แบบไหน แต่ของครูนะคะ บอกเลยว่าแบบคลาสสิกดีกว่านะคะ อันนี้อยู่ที่เราพิจารณานะ เพราะว่าถามกันเข้ามาเยอะเลย โอเคจ้ะทุกคน หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์ต่อใครหลายๆ คน แล้วพบกันที่ความสำเร็จจ้า